ให้ทางบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์นะครับได้ดูแลนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ก็จะสามารถเช็คทุกอย่างได้นะครับยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านนะครับ อยู่ข้างบ้านลุงพลป้าแตนนะครับ ก็สามารถที่จะเช็คยอดนะครับ วันต่อวันได้นะครับ สามารถเดินเข้าไปได้นะครับ ในบ้านไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเจ้านิกไม่อยู่นะครับ ถ้าเจ้านิกไม่อยู่อยู่บ้านลุงจิมนะครับ
ค่ะการการส่งออเดอร์ส่งไงคะลุงของ YouTube อะค่ะ
นะครับ การ การส่งนะครับ การส่งถ้านะครับ YouTube ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ไลฟ์สดทุกครั้งนะครับนำผลิตภัณฑ์นะครับ ตีพลาคอมบูชานะครับ แล้วแจ้งนะครับวิธีการช่องทางในการสั่งนะครับ
แอดมินครับช่วย save นะครับช่วย save เบอร์ที่สามเบอร์ให้ด้วยนะครับตามปักหมุดนะครับ
ตามเบอร์โทรศัพท์สามเบอร์ที่ให้นะครับ
ค่ะ
ที่ตามสามเบอร์นะเอฟ
แล้วก็
ซี เนาะนะฮะ
ทางแอดมินนะครับแอดมินก็จะลงบันทึกข้อมูลต่างๆของลูกค้าที่ติดตาม YouTube นะครับ
ค่ะ
ก็จะสามารถเข้าไปเช็คยอดวันต่อวันได้ว่าลูกค้าท่านนี้นะครับ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านนี้สั่งจริงหรือไม่นะครับ
ค่ะ
เราจะเช็คได้ชัดเจนแล้วก็ชัวร์ที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ YouTube นะครับที่ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามแต่ละช่องนะครับ
ค่ะ
สามารถมั่นใจนะครับว่าค่าคอมมิชชั่นที่ทางแต่ละแบรนด์นะครับ
ค่ะ
มอบคืนสู่กับยูทูบเบอร์นะครับ จะสามารถนะครับเช็คได้ทุกยอดนะครับจะไม่มีใครนะครับว่าถ้าเกิดมีอ่า
ได้ค่ะ
เอฟ ซี นะครับบางท่านโทรมาป่วนว่าสั่งให้แล้ว แต่พอไปเช็คยอดนะครับ ไม่มีเราต้องเคารพตรงนั้นด้วยนะครับ
โอเคฮะชัดๆดูเบอร์ก็ได้
ค่ะ เป็นเป็นการ
ก็ประมาณนี้
นะครับ
ทำงานที่มีความชัดเจนโปร่งใสซึ่งพี่คิดว่ามันเป็นบริหารสมัยใหม่ของการขายอยู่ละคือการสั่งออเดอร์ที่
นะครับ
center เดียวลูกค้าไม่งงสงสัยเรื่องเบอร์มันก็เป็นการ
นี่ขออนุญาต
ครับ
ทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ไวขึ้นนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่พี่ขอเรียนย้ำว่าในไลน์กลุ่มของยูทูบเบอร์ที่มีกับ Mighty Peach เนี่ยยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะในกรณีที่อยากให้เราส่งโปรให้เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของน้องแอดมินสี่ท่านสามสี่ท่านของลุงพลที่มีอยู่นะคะต้องการโปรนะคะ
ครับ
นี่ครับตามนี้เลยนะเอฟ
หรือ ส่งเบอร์เพื่อให้เราคุยกับลูกค้าในเรื่องของรายละเอียด
ซี
Product นะคะ
ครับ
คือแทนที่แบรนด์เนี่ยจะตั้งหน้าตั้งตารับออเดอร์เราก็จะตั้งหน้าตั้งตา support ข้อมูลนะคะเพื่อให้ลูกค้าที่คุณติดต่อเข้ามาชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
สอบถามสินค้าได้สอบถามโปรได้นะคะลุงค่ะค่ะเหมือนเดิมนะไลน์เดิมเรายังอยู่ถ้าสมมติว่ามีโปรใหม่ๆเราก็จะส่งโปรไปในไลน์กลุ่มพร้อมกับกลุ่มของแอดมินด้วยเพื่อการสื่อสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะย้ำออเดอร์ก็ส่งไปที่มนโอมเหมือนเดิมนะคะแต่ในการสอบถามผลิตภัณฑ์ข้อมูลการถามที่แบรนด์หลักได้พี่คิดว่าทุกแบรนด์คงต้องบริการแบบนี้ไม่งั้นเนี่ยท่านท่านยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ยที่ดูหลายแบรนด์เนี่ยอาจจะงงๆสงสัยว่าตกลงมันจำชื่ออาจจะจำชื่อผิดถูกเพราะนั้นถามได้นะคะไม่ต้องเกรงใจแบรนด์เดิมเรา
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เขาจะสั่งแล้วแต่ว่าเขาสับสนเรื่องกินกินกินทีละเท่าไหร่
เรื่องกินสับไม่ต้องสับสนค่ะดื่มได้ก็ดื่มได้ครั้งละครึ่งขวดก็ได้ค่ะหรือว่าจะทำเป็นแบบช็อตเล็กๆก็ได้ค่ะมีแก้วก็เล็กดื่มได้มันดื่มได้ได้ได้ตลอดค่ะหรือจะดื่มทีละขวดเลยก็ได้ค่ะ
ทีละขวดก็ได้
ได้เลยค่ะเหมือนคุณดื่มแบรนด์ไอตัวผลิตภัณฑ์อ่าตัว ที่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วไปที่เป็นเครื่องดื่มเพื่อดูแลสุขภาพค่ะแต่ของเราค่ะ
วันหนึ่งซัดหนึ่งกล่องได้ไหม เอฟ ซี ถามเนี่ย
ซัดได้ซัดเลยค่ะถ้าไม่เปลืองตังค์นะคะอันนี้ยืนยันค่ะ
ครับผ่านครับ
<laughs> ค่ะจริงๆมันดูแลสุขภาพจริงๆนะคะเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันตอนนี้ด้วยภาวะของวิกฤตอากาศก็แล้วแต่วิกฤตไวรัสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยการทำให้ตัวเองแข็งแรงเป็นดีที่สุด จะเล่าให้ฟังว่าช่วงที่หายไปเนี่ยค่ะ ไปผ่าวิกฤต
ครับ
โควิดมานะคะผ่าวิกฤตโควิดหมายความว่าไม่ได้เป็นโควิดนะคะแต่เป็นอาสาสมัครที่ไปดูผู้ติดโควิดที่ไม่มีเตียง
ครับ
ซึ่งพี่ก็ใช้ทักษะแล้วก็ดื่มผลิตภัณฑ์ของเรานี่ค่ะทำให้ตัวเองแข็งแรงพี่ไม่ติดโควิดเลย พี่อยู่กับผู้ป่วยโควิดช่วงที่เป็น ช่วงหลังเนี่ยค่ะลุงโอไมครอนเนี่ยพี่อยู่กับเขาสิบวันแล้วพี่ก็ลองใช้โดสที่เรามีอยู่ใช้ค่ะ
ครับ
พี่ไม่ติดโควิดนะคะแล้วก็อยู่กับผู้ป่วยได้แต่ก็ระวังตัวเองโดยการที่เราเหมือนแพทย์พยาบาลค่ะทุกท่านแพทย์พยาบาลที่อยู่กับเราเขาก็ดูแลตัวเองใส่หน้ากากสวมถุงมือเมื่ออยู่ร่วมกันนะคะงดการสัมผัสจับต้องก็แค่นั้นเองนะคะค่ะ สั่งได้เลยนะคะท่านใดอยากสั่งในเรื่องของกีพลาเพื่อดูแลยูทูบเบอร์นะคะดูแลลุงพลแล้วก็ดูแลมาริพีซเองด้วยนะคะสามารถได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับก็สามารถแจ้งช่องทางนะครับในการสั่งนะครับ เพราะนี่คือข้อตกลงนะครับที่ทางแต่ละแบรนด์นะครับตกลงกับลุงกับป้านะครับ ว่าออเดอร์ทุกออเดอร์นะครับจะโทรศัพท์นะครับมาสั่งที่สามเบอร์ที่ ลุงแจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก
ค่ะ
ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่นะครับ ไลน์ แอด ที พี Skin Official นะครับ
ค่ะ เรียนย้ำนิดนึงค่ะเนื่องจากว่าเราเป็นช่วงรันระบบเนาะที่ใช้คำว่า
ครับ
testing ระบบที่เราทำร่วมกันน้องแอดมินเนี่ยที่มีสายอยู่แค่สามสายสี่สายเนี่ยบางทีน้องอาจจะรับสายไม่ทันนะคะท่าน
ครับ
เอฟ ซี ท่านใดที่สั่งของแล้วแอดมินไม่รับสายหรือไม่สะดวกในการสั่งซื้อนะคะท่านกลับไปที่ยูทูบเบอร์ที่ท่านดูแลจะให้ค่าคอมได้เลยนะคะเพื่อให้ยูทูบเบอร์นั้นหาวิธีที่จะ
ได้ครับได้
walk in เข้าไปหาลุงได้เลยนะคะหรือยูทูบเบอร์ท่านใดคิดว่าผลิตภัณฑ์นี้ไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะให้เราช่วยส่งรายละเอียด
ครับ
Product เราก็ยินดีนะคะเหมือนเดิมเบอร์มาริพีชยังคงใช้ได้เหมือนเดิมนะคะสอบถามทัน
ครับ
อ่าส่งโปรโมชั่นหรือยูทูบเบอร์อยากจะปรึกษาหารือว่าลูกค้าอยากแถมนั่นอยากจ่ายนี่เพิ่มจะสามารถไหมเราคุยกันหลังไมค์ได้นะคะคุยหลังไมค์ได้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ ลองนำนะครับ ลองนำผลิตภัณฑ์นะครับ ตีพลานะครับคอมบูชา นะครับ เข้าไปไว้นะครับ ใน ในบ้านนะครับของ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะครับ อย่างน้อยนี่คือสินค้าที่สามารถทดลองใช้นะครับ
ค่ะ
เชื่อว่าถ้าเกิด ทุกท่านนะครับ แค่นั่งมองนะครับ แค่นั่งมองแล้วไม่ได้สัมผัส แล้วไม่ได้ดื่มนะครับ ก็จะไม่รู้รสชาติว่า มาดีคอมบูชานะครับ ช่วยเหลืออะไรได้บ้าง
เดือนนะครับ
นะครับ
สวัสดีนะครับ
ก็
คุณเดือนนะครับ
จะมีสรรพคุณนะครับ อันนี้น่าจะพูดได้ประมาณนี้นะครับนะครับ อย่างที่พวกเราได้เห็นในเบอร์ชัวร์นะครับ ในเบอร์ชัวร์ข้างล่างเห็นไหมครับ สรรพคุณต่างๆนะครับ เราจะรวมเป็นภาพกว้างๆนะครับ ภาพกว้างๆนะครับ ต้านอนุมูลอิสระนะครับ
เราเราพูดได้แค่ไหน
นี่นะครับประมาณนี้
ก็ก็สร้างภูมิคุ้มกันร่างกายได้เลยค่ะเพราะว่างานวิจัยตีพลาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นสมุนไพรสร้างภูมิคุ้มกันจริงๆนะคะคือถ้าร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยอย่างอื่นทุกอย่างทำอะไรเราไม่ได้แล้วค่ะมันสร้างภูมิคุ้มกันจริงๆไม่ต้องรอให้ป่วยนะคะย้ำนะคะเราไม่ได้เน้นว่าเราสามารถรักษาโรคนั้นนู่นนี่ได้
ใช่ครับ
แต่ด้วยความเป็นสมุนไพรและคอมบูชาเนี่ยมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้ทุกท่านได้เลยค่ะเช่นมันมีวิตามินซีเยอะมันมีสารต้านอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระนี่คือทำให้เป็นโรคต่างๆเช่นเข่าเสื่อมมะเร็งกระเพาะ
ครับ
พี่พูดถึงสารอนุมูลอิสระนะไม่ได้พูดถึง <laughs> เดี๋ยวจะผิดประเด็นตีตีพลาคงไม่อยากเพราะเนี่ยเราต้านอนุมูลอิสระหมายถึงว่าเราจะไม่เกิดโรคเสื่อม
ครับ ครับ
ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง
เราจะไม่เกิดโรคเสื่อมถ้าเราต้านอนุมูลอิสระได้
ชาแนลด้วยนะครับขอบพระคุณมาก
เราก็แข็งแรงนั่นเองนะคะลุง
ครับ
นะครับ
ค่ะค่ะ